สวัสดีได้เจอ Tutaphafan ค่ะ มาจ้ะ บรรยากาศหลังสวนหลังเฮียนเอ้ยนะคะนะสวนสวนอยู่น้ำเฮียนนี่ อากาศพัดเป็นมืดๆครึมๆเลยนะคะเพราะฝนน่ะลงเมื่อกี้นี่พันแดดออกน้อยนึง วันนี้พันฝนน่ะลงอันนี้ค่ะมืดมาเลยเอ้าก่อนฝนลงเขาก็มาอันนี้บ่ค่ะคลิปประจำเฮือนมาเด้อ มาได้จ้ามาดื่มกาแฟดำเกย Tutaphafan หรือว่ามาได้จ้า มากินกาแฟดำเกย Tutaphafan จ้าส่วนหลังบ้านจ้า กาแฟดำค่ะกาแฟดำฮ้อนๆค่ะ มาค่ะเอ้ยนภาหูบกาแฟดำเกิด Tutaphafan ค่ะ มาค่ะ มาเด้อ ฮ่า จะแม่นมีแห้งมีแหงค่ะมีแหงหอมปาก มาค่ะบัดนี้ก็ค่อยๆจิบไปค่ะจิบจิบไปแล้วก็เบิ่งอัน บรรยากาศก่อนฝนตกเนาะเอ้ยว่าหัน ลมก็บ่มีเด้อค่ะมื้อนี้ก็ได้ มีแต่น้อยก็บ่ถึงกับว่าอันเบอร์ไม้อันเตอหันว่าลมบ่มีพัดลมมาเลยบัดนี้ อ้าวก็ต้องบอกว่าลมก็มีค่ะมื้อนี้ <laughs> ก็นะบอกว่าลมลมบ่ค่อยมีพัดลมมาแล้วนั่นธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ ปานเพิ่นรู้จักว่าเฮาน่ะเว้าเตอเอ้า ก็คุยอัน กินกาแฟดำก็ Tutaphafan ำเนาะค่ะเนาะไอ้เอ้ย Tutaphafan นะคะ เบิ่งธรรมชาติค่ะธรรมชาติสวนน้ำเฮียนเอ้ยมีแต่อัน เบอร์ไม้ดอกไม้พันบานพันร่วงหมดแล้ว มีแต่น่ะพันในแก่เนี่ยค่ะเป็นหมากก็ จักหน่อยเอ้ยก็ตัดมันออกค่ะของต้นไม้ก็ได้อันนี้ก็ยังเขียวอยู่ก็เอ้ยก็เลยเอา เอาไว้เบิ่งซะก่อนเนาะ ก็เบิ่งเบอร์ไม้เขียวๆไปนำค่ะ ดอกไม้ก็เริ่มหมดแล้วค่ะ ดอกกุหลาบเออก็ตัดไปเมื่ออันอาทิตย์ก่อน ตัดพันลงเยอะเลยล่ะค่ะ กุหลาบนี่ต้องตัดทุกปีค่ะเอยเหียนเอยเพราะว่ามันเป็นกุหลาบหนามหลาย ขึ้นไหว ก็ขึ้นก็เป็นยาวๆซึ่งตัดถ้าตัดแล้วก็ ก็ประมาณเม็ด เม็ดหนึ่งเอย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 ที่ตัดลงกันก็ก็มันขึ้นอีกทีก็เป็นสองเม็ดกว่าพุ่นเด้อค่ะ ขึ้นไปเป็นอันยาวๆของเพิ่นไป ออกดอกดีดีค่ะอันหอมๆอะนะ สีชมพู อันนี้คุยกันแบบสไตล์เอ้ย Tutaphafan เนาะค่ะเนาะพากินกาแฟนำคุยกันไปนำค่ะ นี่แดดเริ่มออกแล้วอุ้ย นั่นโชคดีไปฝนมันบ่ลงซะ คลิปกินกาแฟนี่ก็คุยกันก็ ผ่อนคลายอารมณ์ดีเด้อค่ะ เอ้ยว่าหั่น คันบ่เข้าใจภาษาญ้อเอ้ยเว้าก็คันบ่เข้าใจก็เบิ่งจนจบเนาะค่ะเนาะเบิ่งจนจบก็กินกาแฟก็ มันก็เข้าใจอยู่เด้อค่ะ เพราะว่า ภาษานี่มันก็คล้ายๆเพี้ยนๆกันอยู่บางคำ เอ้ย Tutaphafan นี่ถ้าบ่เข้าใจเอ้ยสิเบิ่งจนจบ คือหนังคือตัวนี้คือกันค่ะลางเทื่อเบิ่งแล้ว ลางเทื่อมันบ่มีอันเป็นภาษาอื่นมันบ่มีคำแปลนี่ก็เบิ่งจนจบก็เข้าใจก็โอ้ แต่ว่าเราก็ต้องเบิ่งแค่นั้นล่ะค่ะ อันนี้ก็เว้าแบบอัน คุยกันอันคลายเครียดแบบสไตล์เอ้ย Tutaphafan ค่ะ อยู่หลังสวนกับกาแฟดำเด้อจ้ะเด้ออ้าวค่ะนี่ ถ้าออกแดดจ้าๆเลยสิผานั่งตากแดด แต่ว่าอันนี้เพิ่นยังบ่ออกอัน มันออกแล้วเพิ่นรับเมฆไปได้ เอากาแฟดำค่ะ คลิปนี้ก็เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีค่ะ สไตล์เอ้ย Tutaphafan เด้อจ้า